ที่นี่รายการประชาชน 3.0 วันนี้เสนอตอน เผด็จการเสียงส่วนใหญ่ จริงดิ ก็เป็นธรรมดาในทางการเมืองนะครับจริงๆครับว่าเผด็จการเสียงส่วนใหญ่นี้เราได้ยินเผด็จการรัฐสภาเผด็จการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ยินในทางการเมืองมานานแล้วนะผมนี่ได้ยินมาตั้งแต่ตามการเมืองมา 20 ปีคือหมายความว่าในช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีการเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎรนะครับ ก็เป็นธรรมดาของฝ่ายค้านคือคนจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องมีเสียงในสภามากกว่าฝ่ายค้านใช่ไหมครับคุณรวบรวมเสียงสสได้คุณก็จัดตั้งเป็นรัฐบาล คนมีเสียงน้อยกว่าก็ไปเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเวลาไปสู้กันในสภาเรื่องการแก้ไขกฎหมายหรือญัตติอะไรก็แล้วแต่ไม่ไว้วางใจ ฝ่ายค้านสู้และโหวตยังไงก็แพ้ ยกเว้นว่ามันจะเกิดรอยร้าวรอยรั่วในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับมันถึงจะทำให้ผลของการโหวตนั้นแตกต่างกันไป อย่างไรก็ตามครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของวาทกรรมว่าได้เรื่องเผด็จการรัฐสภาก็ต้องเข้าใจว่าในทางการเมืองเนี่ยข้อความหรือวาทกรรมต่างๆมันต้องถูกผลิตขึ้นมานะครับแต่ว่า เวลาคำว่าเผด็จการรัฐสภามาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีความหมายเลยทีเดียวนะครับช่วงหลังนี้หนักถึงขนาดนั้นหนักถึงขนาดว่ามันมีการขยายจากเผด็จการในรัฐสภาเนี่ยมาเป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่ หมายความว่าเริ่มลามปามแล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราก็วิพากษ์วิจารณ์เฉพาะในส่วนที่เรียกว่าอะไรเราก็วิจารณ์นักการเมืองไปว่าโอ้คุณดูซิมาเป็นสสสวไปเป็นนักการเมืองพอคุณได้เสียงข้างมากในสภาคุณก็ไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายค้านหรือแม้แต่ในสังคมนะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็วิจารณ์กันมุ่งเน้นไปที่ตัวนักการเมืองหรือสสในสภา แต่ว่ายุคสมัยนี้เนี่ยถ้อยคำว่าด้วยเรื่องเผด็จการรัฐสภาได้ขยายความกว้างขวางกว่าที่เกิดขึ้นในสภาเริ่มเป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่อันนี้แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเขาเริ่มด่าประชาชนแล้วครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่อะ ดันไปเลือก พรรคการเมืองพรรคนี้และทำให้พรรคการเมืองพรรคนี้ระบุไปเลยพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเป็นรัฐบาลแล้วพอไปเป็นรัฐบาลไปเป็นสสในสภาก็กลายเป็นเผด็จการรัฐสภาเมื่อเป็นสสพรรคเพื่อไทยเป็นเผด็จการรัฐสภาไอ้คนเลือกเนี่ยก็กลายเป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงข้างมาก ก็เริ่มตีฮะ ลุกลามเนี่ยใหญ่โตมาถึงคนที่ไปใช้โหวตใช้สิทธิ์ใช้เสียงพอโวยมาขนาดนี้ขออนุญาตนะครับพอดีเป็นหนึ่งในเผด็จการเสียงส่วนใหญ่ฮะขออนุญาตเอามาโปรเทคคือผมไม่ได้เป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่นะแต่ว่า มีคนเขากล่าวหาว่าคนที่ไปโหวตให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนมาก นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้รายการประชาชน 3.0 จะคุยกันเรื่องนี้แหละ ว่าไอ้ความเป็นเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมันมีความชอบธรรมอย่างไรมันมีข้อจำกัดหรือไม่ ย้อนไปหลายเดือนที่แล้วนะครับมีนักพูด ในรายการทีวีคนดังมากเลยคนนี้คุณอภิชาติ ดำดีนะครับเป็นนักพูดคนหนึ่งนะคุณณัฐวุฒินี่รู้จักดี นะครับคุณอภิชาติดำดีเนี่ยแกก็มาเขียนกลอนนะแล้วก็พูดวิจารณ์โดยรวมๆนะ ผมจำกลอนแกไม่ได้หรอกแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยแกพูดบอกว่าเนี่ยอะ สมมติว่าเนี่ยมีคนอยู่10คน9คนเนี่ยเป็นโจร1คนเป็นพระ คนโจร9คนเนี่ย ก็วันนั้นเนี่ยก็มีคน10คนเนี่ยทั้งคณะเนี่ยก็มีมติกันว่า วันเนี้ยจะไปปล้นดีหรือว่าจะไปสวดมนต์ดี ผลของมันเนี่ยออกมาก็ต้องไปปล้นนะฮะเพราะว่าใน9คนเนี่ย9คนใน10คนเนี่ยเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไปปล้นเพราะเป็นโจรเนี่ยเป็นโจรยังไงก็ต้องไปปล้นเลือกไปปล้น ดังนั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่มันจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะฟังดูแล้วเคลิ้มเลยใช่ไหมครับตรรกะนี่คุณอภิชาติดำดีนี่แกเป็นนักโต้วาทีนะตรรกะแกเรียกว่าใช้ได้ทีเดียวแต่ผมขออนุญาตนะผมไม่ใช่เป็นนักโต้วาที แต่ผมว่าไอ้ชุดคิดอธิบายแบบนี้มีคนพยายาม จริงๆก็มีคนอื่นนะผมก็จำได้ไม่รู้ใครในปีกฝ่ายทางการเมืองที่เป็นเสื้อเหลืองเขาก็พูดอย่างนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีเนี่ยมีคนอยู่10คนนะ9คนบอกว่าเนี่ยให้ข่มขืนผู้หญิง นะครับอีกคนนึงไม่เห็นด้วยเนี่ย น่าจะเป็นด็อกเตอร์ใครคนใดคนหนึ่งนะคุณไหม แล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้า โจร9คนบอกว่าให้ไปข่มขืนผู้หญิงเนี่ยสุดท้ายการข่มขืนผู้หญิงก็ถูกต้องใช่ไหม เพราะว่านี่เป็นไปตามเสียงส่วนใหญ่ ประเด็นผมก็คือว่า 1การหยิบยกตัวอย่างหรือรูปธรรมแบบนี้มาใช้ในการอธิบาย การเมืองหรืออธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสียงส่วนใหญ่ ทางการเมืองเนี่ย มันแปลว่าอะไรถ้าคุณบอกว่ารูปธรรมนี้ใช้ได้ผมก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นงั้นแปลว่าอะไรมันแปลว่าคนในสังคมไทยเราเนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นโจรใช่ไหม คือคุณคิดว่าคนส่วนใหญ่หรือคนที่ไปเลือกตั้งเนี่ย ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยคนพวกนี้เป็นโจรใช่ไหม ถ้าตรรกะเป็นเช่นนั้น ประการที่สองเนี่ย ไอ้โจร9คนใน10คนเนี่ยนะ ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ครับ คนที่จะบอกว่ามันถูกหรือไม่ถูกเนี่ยมันคือสังคมอ่ะ มันคือสังคม สังคมจะบอกว่าไอ้การกระทำของคน9คนเพียงแค่9คนนั้นเนี่ยถูกไหมแล้วผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่จะบอกว่าการกระทำของคน9คนนั้นไม่ถูกต้องฮะ ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นว่าคน9คนที่เป็นโจรทำสิ่งที่ถูกต้องก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมนี้เป็นโจร ก็เป็นโจร ถ้าเป็นโจรแล้วจะไปเรียกไอ้คน9คนนั้นว่าโจรทำไมครับ มันไม่เรียกว่าเป็นวีรบุรุษไปเลยล่ะ มันจะมาเรียกมาด่าตัวเองว่าโจรทำไม ถ้าในเมื่อเราเรียกมาว่าโจรก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่เห็นไม่ใช่โจรอ่ะ ไม่ใช่โจร ในสังคมประชาธิปไตยเนี่ย คนที่ไปนั่งในสภาเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นคือไอ้ที่บอกไปนั่งกันอยู่ในสภาสวสส500คนเนี่ยนะ คือมันไม่ใช่แปลว่าเขา มันไม่ใช่คนเพียงแค่นั้นนะ คือมันในสภาถึงแม้ว่าจะมีอยู่แค่นั้นแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันมาจากการเลือกตั้งอ่ะ ยกเว้นสวนะจำนวนครึ่งหนึ่งของสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอันนั้นไม่มีฉันทามติเลยไม่สามารถก็เลยเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ได้ ไอ้นั่นเป็นตัวแทนของคนไม่กี่คนที่ไปเลือกเอาสวสรรหานั้นเข้ามา แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในสภานั้นเนี่ยผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ผ่านกระบวนการเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยเสียงที่เป็นตัวแทนในสภาเนี่ยจึงมีความชอบธรรมอย่างน้อยลำดับหนึ่งแหละ ผ่านกระบวนการการเลือกตั้ง อันนี้ก็ย้อนกลับไปต่อว่าสมมติว่าสสไปเป็นผู้แทนเนี่ยคนเลือกไปเป็นสสเลือกไปเป็นผู้แทนแล้วเนี่ยไปทำอะไรไม่ถูกต้องจะทำยังไง คือมันก็มีทางออกหลายอย่างนะแต่สมมติถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะ และประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง คราวหน้าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยซึ่งมันมีวาระคือในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันดี มันมีวาระ พอมันมีวาระปุ๊บสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยประชาชนเขาก็จะไม่เลือกเราจะเลือกคนไม่ถูกต้องเหรอโดยสามัญสำนึกถูกไหม เราก็เลือกคนไม่เราก็จะไม่เลือกคนเหล่านี้กลับเข้ามาในสภาอีก ถ้าคุณยังเลือกคนกลุ่มนี้กลับมาสภาอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลอธิบายว่าทำไมคุณยังเลือกคนที่คุณคิดว่าเขามาทำไม่มีความสามารถหรือทำอะไรแย่ๆเนี่ยกลับมาสภาคือคุณจะต้องมีเหตุผล และการเมืองสองฝ่ายเนี่ยมันเลือกกันแค่สองพรรคหลักไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยนี่ผมขออนุญาตนะผมให้เกียรตินะครับแต่ว่าขออนุญาตแยกออกไปก่อนขอพูดถึงพรรคใหญ่ๆสองพรรคคือเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ คือต่างฝ่ายมันก็อย่างนี้แหละมันก็คือ พวกที่สนับสนุนประชาธิปัตย์ก็ว่าต่อว่าพวกที่ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าพวกนี้เป็นพวกแบบ ไม่มีความคิด ไปเลือกพรรคการเมืองที่มัน แบบขี้โกงมั่งเป็นพรรคนายทุนมั่งทุนนิยมสามัญระบบทักษิณอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันเป็นชุด ไอ้พวกที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยพวกเสื้อแดงเนี่ยเขาก็ว่าพวกที่ไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ นี่ผมฟังสองหูทะลุเลยนะ คือเขาก็ไปว่าพรรคคนน่ะมวลชนที่ไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ว่าเนี่ย ไปเลือกมาได้ยังไงเนี่ย พรรคนี้มันเป็นพรรคฆาตกร นะไม่มีความสามารถมีแต่พูด อะไรอย่างเงี้ย ฝักใฝ่เผด็จการเป็นพรรคอำมาตย์ ประมาณนี้เลยครับ คือคำถามคือแล้วใครถูกฮะ อันไหนถูกฮะ ไอ้ที่ถูกไม่ถูกในอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าในการเลือกตั้งอ่ะคุณเลือกสุดท้ายตัวหลักๆมันก็เลือกอยู่แค่สองพรรคนี่แหละ มันก็เลือกกันสองพรรคนี่แหละ แล้วจะเอายังไงคนหนึ่งได้15ล้านเสียงคนนั้น12ล้านเสียง มันไม่ใช่กันแบบมาวัดกันคือมันไม่ได้ห่างกันแบบมากมายนะฮะ มันไม่ได้ห่างกันมากมายมา15กับ12อ่ะ มันมีอีกคนกลุ่มหนึ่ง17ล้านเสียงไม่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นี่พวกปีกประชาธิปัตย์เขาก็สุดยอดเลยนะ ประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าเนี่ยเพื่อไทยได้15ล้านเสียงเนี่ยแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยนะ คือคนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้พูดของเขาว่า12ล้านเสียงนะเขาเอา17ล้านเสียงที่ไม่ไปโหวตเลือกตั้งเนี่ยรวมไว้ด้วย12บวก7แล้วมันมากกว่า15ล้านเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ได้ ประมาณนี้เลย เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งนี้ คือตลกดีที่ไปเอาเสียง17ล้านเสียงเนี่ยมารวมกับตัวเอง นี่ถ้ามองในปีกเพื่อไทยปีกเพื่อไทยก็พูดได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่เอา พรรคประชาธิปัตย์ เช่นกัน เพราะ15บวก17อ่ะ15ล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทย17ที่ไม่ไปโหวตเลือกใครเลย ก็แสดงว่าเขาไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม อรรถตรรกะเล่นกันแบบนี้จบเลยฮะในทางการเมืองเนี่ยพวกที่ไม่ออกมาเนี่ยมันนับไม่ได้นะครับมันจะนับก็ได้แต่ว่ามันนับแล้วคือมันต้องนับว่าเขาไม่เลือกใครอ่ะ มันต้องนับว่าเขาไม่เลือกใคร มันไม่นับว่าเป็นพวกเราพวกฉันอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ ทำแบบที่ประชาธิปัตย์พยายามจะอธิบายในเหตุผลตรรกะแบบนี้ ฟังไม่ได้ ฟังไม่ได้เว้นเสียแต่ว่าคุณจะสามารถทำให้17ล้านเสียงนั้นออกมาโหวต ถ้าออกมาโหวตเราจะนับ แต่ถ้าไม่โหวตก็ไม่นับ นี่เป็นเรื่องโจทย์ท้าทายนะ จริงๆอ่ะทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์จะต้องพยายามคิดอ่าน และผมบอกไว้ก่อนนะส่วนหนึ่งเนี่ยไอ้พวก17ล้านเสียงก็อาจจะมีข้อจำกัดบางประการนะครับเช่นติดธุระหรือไปทำงานอยู่ในที่ที่ไม่สะดวกอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยมัน มีคนไทยอยู่ต่างประเทศเป็นล้านคนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกไม่ตื่นตัวทางการเมืองเลือกไปก็อย่างนั้น คืออาจจะไม่พวกไม่สนใจเลยก็ได้นะครับหรือรวมไปถึงพวกที่สนใจมากจนกระทั่งว่าสนใจถึงขนาดมองว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมือง